มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจ ครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้าง
หนูขอให้ครูมีความสุขมากๆ
วัน
แล้วอยู่กับพวกหนูไปนานๆนะคะ
อ๋อขอบคุณมากลูก แล้วพวกหนูก็ต้องเป็นเด็กดีให้กับคุณครูด้วยนะคะทุกคนเลย
อันคุณครูคำนี้มีความหมาย ผลจะกล่าวถึง คือผู้ให้ทรัพย์วิชาน่าคำนึง ผู้ซึ่ง อบรมให้ทำดี อีกครูนี้เหมือนพ่อแม่คนที่สอง ครูจึงต้องอดทนต่อหน้าที่ เพียรสั่งสอนเป็นแม่พิมพ์ศิษย์มากมี เรือจ้างนี้น้ำใจงามนามว่าครูค่ะ คำว่าขอบคุณง่ายๆนะคะ อาจไม่เพียงพอ สำหรับที่ครูทำให้พวกหนูนะคะ แต่ครูเป็น ผู้ที่สอนบทเรียนจากหนังสือ ในชีวิตจริงให้พวกหนูได้เรียนรู้ชีวิตต่อไป ก็ขออวยพรให้คุณครูทั้งสองนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยตลอดไปค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ขอบคุณคุณครูทั้งสองคนเลยค่ะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณครูทำเพื่อพวกเรา สำหรับมสองทับเจ็ดนะคะ
ก็นะคะ ต่อไปจะเป็นความในใจของหนูก็คือแบบหนูอยากจะขอบคุณครูจิมากๆเลยค่ะ
จ้า อืม
ขอบคุณแทนเพื่อนๆเลยที่แบบ
อืม
ครูจิคอย support ทุกอย่างคอยช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ คอยแบบอย่างเช่นเพื่อนติดศูนย์อย่างเงี้ยหนูแบบหนูไม่รู้นะว่าที่ปรึกษาห้องอื่นเป็นยังไงแต่ที่ปรึกษาห้องหนูหนูถือว่าครูจิสุดยอดมากแบบครูจิคือแบบคือใครจะว่าครูยังไงแต่แบบสำหรับหนูครูคือเกือบเปรียบเสมือนแม่คนนึงอะครูที่แบบคอยช่วยเพื่อนแก้ศูนย์แก้รออย่างเงี้ยแบบคือครูดีมากค่ะถ้าแบบเพื่อนบางคนถ้าไม่มีครูเขาอาจจะแก้ศูนย์ไม่เสร็จไม่ไม่แล้วเลยก็ได้ค่ะ
ขอบใจมากจ้ะ
ก็อยากจะขอบคุณคุณครูมากๆค่ะขอให้ครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะอยู่กับพวกหนูไปนานๆขอบคุณค่ะ
อืม ขอบใจมากลูกครูก็อยากจะเห็นนักเรียนทุกคนเนี่ยไปถึงฝั่งนะครูก็เปรียบเหมือนเรือจ้างแต่เราเป็นเรือจ้างที่ไม่ใช่คนแจวเรือทั่วๆไปคนแจวเรือทั่วๆไปเรือจ้างทั่วๆไปเนี่ยก็คือรับจ้างเพื่อเงินแต่จิตวิญญาณของคนเป็นครูเนี่ยมันไม่ใช่แค่เงินเท่านั้นมันมันคือการมองอยากเห็นความสำเร็จของลูกศิษย์ทุกคนนะคะไม่ว่าจะจะมากจะน้อยเพียงใด
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น